ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นปีที่คำว่า รถยนต์ไฟฟ้า ไม่ใช่อนาคตอีกต่อไป แต่คือปัจจุบันที่ทุกประเทศกำลังแข่งขันกันอย่างจริงจัง ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ตัวเลขยอดขายรถไฟฟ้าทั่วโลกแตะเกือบ หนึ่งจุดเก้า ล้านคัน เพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ตัวเลขนี้ไม่ใช่เพียงสถิติ แต่คือสัญญาณว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของอุตสาหกรรมยานยนต์กำลังเกิดขึ้นจริง ยุโรป จุดกำเนิดของคลื่นไฟฟ้า ในยุโรป การเติบโตพุ่งสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในโลก ประเทศอย่างเยอรมนี ฝรั่งเศส และอังกฤษ ต่างแข่งกันสร้างสถานีชาร์จ และสนับสนุนให้ผู้บริโภคเปลี่ยนรถเก่าเป็นรถ อี วี ผ่านนโยบายภาษี และเงินสนับสนุนจากภาครัฐ บนท้องถนนในเบอร์ลินหรือปารีส เสียงเครื่องยนต์เบนซิน เริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงมอเตอร์ไฟฟ้าที่แทบไม่ได้ยิน สัญลักษณ์ของเมืองยุคใหม่ที่สะอาด เงียบ และฉลาดมากขึ้น อเมริกาเหนือจากเร่งเครื่องสู่การชะลอความเร็ว แต่ในอีกซีกโลกหนึ่ง ภาพกลับตรงกันข้าม อเมริกาเหนือมียอดขาย อี วี ลดลงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในเดือนเดียวกัน สาเหตุหลักมาจากเครดิตภาษีที่หมดอายุ ราคาขายที่ยังสูง และผู้บริโภคที่กลับไปมองรถน้ำมันเป็นตัวเลือกคุ้มค่ากว่า ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่จึงต้องหันกลับมาทบทวน บางค่ายเริ่มปรับกลยุทธ์หันมาทำตลาดรถ อี วี ราคาประหยัด บางรายเน้นสร้างระบบเช่าซื้อใหม่เพื่อดึงดูดผู้ใช้รายแรก โลกกำลังแบ่งเป็นสองฝั่งของการเปลี่ยนแปลง ภาพที่เห็นในวันนี้สะท้อนสิ่งสำคัญ แม้รถไฟฟ้าจะเป็นดาวรุ่งของอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่เส้นทางสู่อนาคตไม่ได้เรียบง่ายเท่ากันทุกที่ ประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม กฎหมายสนับสนุน และราคาพลังงานที่เหมาะสมจะวิ่งเร็วกว่า ส่วนตลาดที่ยังไม่พร้อม ต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการปรับตัว แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหน เส้นทางข้างหน้า ตลาด อี วี ทั่วโลกยังคงเติบโต และจะยิ่งเติบโตเร็วขึ้น เมื่อเทคโนโลยีแบตเตอรี่ พลังงานสะอาดและระบบชาร์จเร็วเข้ามามีบทบาท สิ่งที่เราต้องทำคือ ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน ทั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า และผู้ให้บริการเทคโนโลยีเสริมในรถ